หลังจากลาสิกขาแล้วก็ปฏิบัติกิจสงฆ์อย่างครบถ้วนนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคินครับเจ้าตัวก็ได้เผยนะครับว่าแฟนๆทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนี่ยก็มาหากันค่อนข้างเยอะเลยครับส่วนยอดเงินบริจาคเนี่ยก็เกินเป้าหมายไปมากก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับหลังจากลาสิกขามาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ที่จังหวัดอยุธยา แล้วก็ขอพักงานสักเดือนหนึ่งนะครับเพื่อเริ่มลุยกับงานในปีนี้อีกทีหนึ่งส่วนทางด้านแฟนสาวณิชาครับก็แน่นอน แอบมีน้อยใจที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่เจ้าตัวก็ยังพาไปทานข้าวบ้างนะครับพร้อมทั้งยังบอกอีกด้วยนะว่า
ผมมีเวลาบวชแค่ 7 วันนะครับแต่ว่าก็พยายาม
ยังไงเนี่ยณิชาก็ยังคอย support อยู่ตลอดนั่นเองครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงโตโน่กันฮะ
ทำกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับ แต่ว่า เวลาว่างมันก็จะน้อย เพราะว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว
มาอุ้ยมาใส่บาตรคนไปใส่บาตร
มาเยอะใช่ครับทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วจริงๆจริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามช่วย ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเราอยากจะได้เตียง ICU เด็กใช่ไหมครับ1เตียงให้กับทางฝั่งนครพนม
ค่ะ
เราอยากจะได้เครื่อง เอ็กซเรย์สำหรับเวลาผู้หญิง เขาตั้งครรภ์หรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลาว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลย
อา
นะครับส่วนทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาต้องการครับ
ที่ต้องการ
ก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับพอหลังจากลาสิกขาออกมาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับ
ค่ะ
ก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ ไม่ทำอะไรเลย ถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับ หรือว่าถ้าณิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกัน เขาเข้าใจครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในคอย support ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อืม
ไม่มีงอแงเนาะ มีบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง
<laughs> ตามที่ได้เห็นกัน
ครับ แต่เราก็
งอได้
พยายามแบบ
<laughs>
<laughs> พาไปทานของที่อร่อย
เออ
ครับ ถ้า เวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่ เห็นฟุตบอลสำคัญ เราก็แบบนี่มาได้นะที่อยุธยา
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ